สวัสดีค่ะ พบกับพี่ใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะอยู่กันใน map Alo Sanctuary นะคะนี่นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ 3 ที่เราได้ login เข้ามาในเกมแล้วนะคะ ก็นี่เลยนะคะ วันที่ 3 นะคะ เราจะได้ชุดเซ็ตโยคะเลยได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะคะ วิธีที่เราจะได้นะคะ เราก็วิ่งไปเลยนะคะ วิ่งไปตรงนู้นนะคะ เราจะไปนั่งสมาธิกันก่อนนะคะ พอมาถึงแล้วนะคะ เราก็กด E เลยนะคะ นั่งสมาธิไม่ต้องเลือกอะไรนะคะ ก็มันจะนั่งที่ 1 นาทีเนาะ ก็นั่งสมาธิไปเลย เราจะเห็นว่ามันขึ้นมาแล้วนะคะ พอเรานั่งสมาธิเสร็จนะคะ ก็จะได้เป็นรางวัลเลยนะคะ ได้เสื้อและกางเกงนะคะและชุดเลกกิ้งนั่นเองนะคะ ไปดูดีกว่าว่าเราได้ชุดแบบไหนกันและนี่ก็คือของที่เราได้นะคะ ก็คือเซ็ตเลกกิ้งนะคะ เป็นเซตเดียวเลยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นชุดนี้เลยตอนนี้พี่ได้เข้ามาในเกมอีกรอบแล้วนะคะ ทุกคน พี่ได้เสื้อชุดเซ็ตโยคะอโลแล้วนะคะ ทุกคน มีทั้งรองเท้าใช่ไหม มีเสื้อนะคะ กางเกงนะคะเลกกิ้งขายาวนะคะแหม เซ็กซี่เหลือเกินนะคะทุกคน โอเคนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้นะคะ ก็มา login ไว้นะคะ เพราะว่าแบบนี้มีให้ login อีกหลายวันเลยนะ มีของเยอะมาก แต่ว่าต้อง login หลายวันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กันด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า